สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube อยู่กับผมกับจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เป็นรถ Toyota นะครับ อัลติส คันนี้เป็นรุ่นไบโพนะฮะ เป็นเครื่องพันหกนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องพันหก เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผม ประวัติเดิมนะครับ รถใช้งานมือเดียวนะครับผม รถวิ่งงานน้อยนะครับ ช่วงล่างแน่นขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผม เคยติดแก๊สถอดแล้วนะฮะคันนี้ เจ้าของทำสีขาวมุกมานะครับผม เป็นรถบ้านอ่าบ้านเรานะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็สภาพนะครับผมขับทางไกลได้เลยนะไม่ต้องกังวลนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ไม่ใช้งานน้อยนะครับผม อ่าเบาะหนังสวยนะครับ ช่วงล่างแน่นนะฮะ พาพี่น้องชมกันนะฮะเจ้าของทำสีมาเองผมไม่ได้ทำนะครับคันนี้ครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าสภาพดีนะฮะ ถือว่าตั้งราคาไว้ในที่ไม่แพงนะครับผมแสนเก้ายางใหม่สี่เส้นนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นภายในหอมกรุ่นเลย นี่นะครับ เกียร์ตู้ภายในสวยเบาะทำมาตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะ โอ้สวยมากเบาะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนฮะสำหรับท่านที่มองหารถใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นกันความร้อนผมยังไม่ได้ใส่ให้นะครับผมของใหม่เลย นะฮะ อ่ะ พี่น้องอยากดูรถก็มาชมกันได้นะที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สภาพสวยมากรุ่นตัว G นะฮะรุ่นตัว G ท็อปท็อปเลยนะครับ ไฟฟ้าตั้งคันนะครับผมนี่นะครับ มาชมกันก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม วันนี้เรามีมาทั้งหมดสองคันนะเดี๋ยวให้พี่น้องชมกันนี้ก่อนนะฮะคันนี้ตั้งราคาที่แสนเก้าหมื่นนะครับผม แสนเก้าหมื่นบาทนะฮะคันนี้ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเกียร์ออโต้นะฮะรุ่นตัว G ดิสสี่ล้อไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับผม เคยติดแก๊สมาถอดแล้วนะครับผมคันนี้เหลือเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะฮะ ช่วงล่างแน่นนะครับ ช่วงล่างแน่นนะฮะ คันนี้เอกสารพร้อมนะครับผมขับขี่ทางไกลได้เลยนะฮะ มีบริการส่งนะครับคิดตามระยะทางนะครับผมนะ อ่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีงบขนาดนี้ก็โทรมานะครับ บอดี้ใหญ่มากนะฮะครับ เวลาเราเดินทางไกลเอนเบาะนอนได้ที่ปั๊มอะไรได้สะดวกนะฮะ อ่าโอเคครับแอร์เย็นนะฮะเดี๋ยวมาชมอีกคันหนึ่งนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถสีดำมุกนะฮะคันนี้เป็นรุ่นตัว E Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมไม่ใช่แท็กซี่นะฮะ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ อ่าไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่เคยติดแก๊ส เครื่องพันหกตัว E ดิสสี่ล้อไฟฟ้าทั้งคันเช่นกันนะฮะรีโมทกันขโมย นะครับช่วงล่างแน่นนะครับ เกียร์ดีเกียร์นิ่มเลยนะฮะเครื่องนี้สุดยอดนะครับ เป็นรถบ้านคันนี้รอเล่มประมาณยี่สิบ ยี่สิบวันถึงสามสิบวันนะครับผมเป็นรถประมูลมานะฮะคันนี้ ภาษีท่านต้องได้จดใหม่นะครับผมนะฮะภาษีขาดเกินต้องจดใหม่ ราคาตั้งไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ จดใหม่ก็ไม่แพงนะครับผมนะฮะเสียภาษีย้อนหลังก็ไม่กี่ตังค์นะครับผม ก็เตรียมเงินประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่าเพราะว่าเราผมขายไปคันหนึ่งแล้วลูกค้าไปโอนจดใหม่หมดไป สองพัน กว่าบาท คือในกรณีที่เราจ้างหน้าม้าหรือจ้างตัวแทนก็จะหมดเยอะนะครับ เราทำเองจะถูกที่สุดนะฮะ อ่าอ่ะพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ผมก็มาชมกันก่อน รถคันนี้ไม่มีชนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ผมไม่มีอุบัติเหตุแต่ประการใดนะครับ อ่าหน้าตาเดิมทั้งคันเลยคันนี้ครับ นี่ สวยมากคุ้มค่านะครับสำหรับที่ท่านที่มองหา นะครับ อ่าเป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ ผม รับประกันได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ นี่นะครับเบาะนะฮะ เบาะนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับ ที่บ้านเตี้ยตำบลธาตุนะครับ ผมนะฮะ คอนโซลสวยมากเลยนะครับ ผม เกียร์นิ่มมากนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนฮะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ผมเป็นรถบ้านนะฮะขับขี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมนี่นะฮะ ขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ครับรถบ้านนี่ไม่มีจุกจิกแน่นอนนะครับ ช่วงล่างแน่นเครื่องดีเลยแอร์เย็นฉ่ำ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชอบถูกกันชอบถูกใจประการใดก็มาดูมาทดลองขับได้นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ